วันนี้คุณครูหนุ่ยสอนร้องเพลงอะไรคะ
ก็ เก้าอี้อยู่ไหน เก้าอี้อยู่ไหนเก้าอี้อยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะ
ร้องอะไรอีกไหม แล้วร้องอะไรอีก
แล้วก็หมุน
ร้องอีกทีที่ไหนฟังที่เพราะจังเลยไหนขออีกทีนะ
หมุน
ไหนร้องใหม่คุณหนุ่ยสอนว่าแม่คุณหนุ่ยสอนร้องว่าอะไรนะ
หมุน
แล้วร้องว่าอะไรร้องเมื่อกี้ร้องอีกทีสิ
แล้วก็มี มันมีชีแล้วก็ยืนบน จุดด้วย
อยู่มันจุดด้วยเหรอ
แล้วก็ยืนบนกลมๆด้ว
หรอแล้วร้องเพลงไงแล้วคุณแม่คุณหนุ่ยสอนร้องเพลงไง
ย คิดกำลังจะเดี๋ยวให้ครูสอนก่อนนะ
หรอแล้วเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เคสร้องว่าอะไรนะเก้าอี้อยู่ไหนเหรอ
อีอยู่ไหนก็อีอยู่ไหนก็อีอยู่ไหนหมุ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 นไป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  ไล่หมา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 ได้เปล่า ช้างกระโดดมามาจมูกยาวๆหางมีหูไม่ตาหางยาว
อ๋อร้องเพลงช้างด้วยเหรอ
ใช่
แล้วร้องเพลงอะไรอีกคะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันกระโดดไม่ปลาจมูกยาวๆหางมีหูมีตาหางยาว
ครูสอนแล้วสนุกไหมคะ
มีหูมีตาหางยาวแล้วก็มีตาแล้วก็มีม้าแล้วก็มี หางยาวอย่างนี้
<laughs>
อย่างนี้ได้
หรอแล้วสนุกไหมคะคุณหนุ่ยสอน
แข่งค่ะ
หรอแล้วไปโรงเรียนอีกไหมคะ
มี ช้างทำไมโตโต น้องเห็นเคย